ที2
เริ่มจากทีมอะไรดี
ก็แล้วแต่น้องๆแล้วกันฮะจะกรุณาพวกเราเชียงใหม่ FC
โอเคมาจากเชียงใหม่ซี
อันนี้เอาคนปล่อยออกเลยเหรอ
นะครับเอาคนปล่อยมาก่อนแล้วกันนะเอาที่เอาไปปล่อยวัดอะ
ไม่ <laughs> โอเค
มาก่อนเลย
ของ
เท่าที่ชี้ไม้ชี้มือจะเบิ่ม
T2 ไปแล้ว
ครับ
ใคร
ชุติพันธ์นบนอบ
ถูกต้องไปแล้วนะครับ
ครับ ไป
แล้วก็คนนี้ฮะไม่ได้ถ่ายรูปเขาแล้วพรชา
พรชารอดนคเรศ
ก็ไปแล้วเหมือนกันไปไหนไปไหนไปไหน
ไปแล้ว ไปราชประชา
<laughs> แล้วจะต้องกลับมาเจอทีมเก่าเนี่ย
ก็คืออย่างเงี้ยมันสวนทางกันอ่ะเชียงใหม่ FC ไปราชประชาราชประชาไปเชียงใหม่ FC
เพราะว่าสุดสัปดาห์นี้เนี่ยเชียงใหม่ FC เท่าที่เช็คโปรแกรมดูเหมือนยังไม่เลื่อนนะถ้ามีใครมีข้อมูลให้
ก็เจอราชประชาไง
ก็นั่นแหละ ไม่รู้อ่ะ แต่ที่เข้ามา
น่าสนใจ
คนเนี้ยคนเดียวที่ผมสนใจแพทริก
ใช่แพทริกมาจาก
กุสตาฟสัน มาจากเดนมาร์ก
สวีเด
เอาสวีเดนใช่ไหม
นน้องโกปิ้ง
คนนี้แหละครับที่ผมสนใจที่สุด
ครับ
เพราะว่าหนึ่งยังไม่เคยเล่นในเมืองไทย
ครับ
วัยกำลังดี
ครับ
นะอย่าไปรู้จักเพื่อนผมอีกคนแล้วกันผมเสียวจริงๆมันจะหิ้วไป
ใครอ่ะ ใครอ่ะ
<laughs> นะครับแพทริกกุสตาฟสัน
ไม่ใช่แพทริกแคเวิร์ดนะ
ไม่ใช่คนเนี้ยเชียงใหม่ FC เตรียมเชียร์เลย
ครับ ครับ
นะเพราะว่า
ถ้าเตะดีอ่ะปีหน้าก็ไม่ได้อยู่เยอะ
<laughs> ถูกต้องนะครับ
อ่าฮะ
เราพูดให้เจ็บใจเล่นนะฮะ
ฮะ
แล้วก็ที่มานี่มาราชประชาหมดเลยฮะคือเหมือนย้ายสลับดอกอะ
ครับ สลับดอก
นะเนี่ยอันนี้ก็ราชประชาเอาทยอยขึ้นมาแล้วกัน
สลับขั้ว ณัฐวุฒินามทิพย์ ครับ
นะครับผมคงไม่พูดชื่อละนะเพราะมีชื่ออยู่ในรูปอยู่ละ
ไปเรื่อยๆฮะ
อันนี้ก็เป็นสายที่ของเชียงใหม่ FC ที่ได้มานะครับ
ผมสงสารแฟนบอลเชียงใหม่ FC
ทำไมอ่ะ
ก็พวกเนี้ยตอนอยู่ราชประชาล่วงลงไปอยู่ท้ายตารางนะ
ตอนนี้ลองบวย นะ
แล้วก็ยังเอาย้ายไปเชียงใหม่ FC
เนี่ยได้ดูสรุปให้ชัดๆเลยออกยังไงเข้ายังไงสำหรับเชียงใหม่ FC นะครับอันนี้เขาทำเป็นผังภูมิของทางเชียงใหม่ FC
ผมขอยืมคำพูดคุณหน่อย
คือ
เพื่อ
<laughs> โอเค ใช่ เพื่ออย่างวะ
สงสารแฟนบอล
ทีนี้มาอีกทีมดีกว่า
ครับ
ทีมนี้ใกล้ๆเชียงใหม่เลย ลำพูนวอริเออร์กับการเข้ามา4นักเตะเป็นไงคุณหนงช่วยวิเคราะห์หน่อยคนนี้กิติพงษ์บัวทองใช่ไหม
ก็เติมเต็มครับ
กิติพงษ์บัวทองนี่จากอุดรนะ
ครับ
อันนี้มา
มาคู่เลยมาคู่กันสองคนอุดรนะ
แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือทางด้านของ
ทาเลสลิมา
ทาเลสลิม
ครูส
ขึ้นมาให้เห็นเลย
ทาเลสลิมาครูสอันนี้คือตำแหน่งศูนย์หน้า
อันนี้ดา วซันโวสูงสุดของเล
เล็ก
กแรกนะครับของที2ที่ยิงไป13ประตู
แรกครับ ครับ
นะครับใน17เกม
ฮะ
มาอยู่กับลำพูนแล้ว
ครับ
นะครับมาคู่เลยนะจากอุดรเพราะว่าอุดรวงแตกนะ
ครับ ครับ
แล้วทีนี้อีกคนหนึ่งครับ โจ้แจ๋ว
โจ้เจ๋ว
อันนี้
ไปไหน
มาในลักษณะแบบไหนนี่จากขอนแก่นเนาะ
สวิตไป
ฮะ
ไหน
ไปไหน
ไปพรมลาด
โอเค โอเคนามสกุลเขา
ครับครับ
นะครับ
แต่ตอนนี้เปลี่ยนแล้วไงผมบอกไง
ไปไหน
ไปทีหนึ่ง
เอาไปทีหนึ่งไอ้ยะ
<laughs> สุวิทย์ไปทีหนึ่งนะครับจำไว้โจ้แจ๋ว
โอเค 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 โอเคแล้ว
ไม่ใช่ไปผมลาดแล้วนะไปทีหนึ่ง
ไม่ อีกคนหนึ่งที่หวือหวามากขึ้นมาเลยแล้วกัน
ครับ
คนนี้ฮะ
มองละวิน มองละวิน คู่แฝดของอนันต์ยอดสังวาน
<laughs>
ไม่มันมีอยู่รูปหนึ่งถ่ายรูปคู่กันอ่ะ
เออว่ะเออว่ะ เออว่ะ
โคตรเหมือนเลยคนหนึ่ง
ใช่ไหม
เหมือนพี่กับน้องเลยอ่ะเหมือนไอ้โครโมโซมเดียวกันเลยอ่ะ
เออนะ หา ถ้าเพลงก็หากันจนเจอ
ใช่
ฮะ
แต่คนนี้นะผมดูในสนามนะ สมควรแล้วที่เป็นกัปตันทีมชาติพม่า
กับ โดนนะกัปตันนี่คือกัปตันคนล่าสุดที่เล่นใน AFF ด้วยนะ
ถูก AF Suzuki ครับ
ไม่ใช่รุ่นกะโหลกกะลาเลยนะ
ใช่ไม่ใช่รุ่นกะโหลกกะลานะ
รุ่นล่าสุดเลยนะ
ครับ
จริงๆเนี่ยจะเป็น
รุ่น5 นาทีครับ
<laughs> ไม่ต้องเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ <laughs> นี่คือ
<laughs>
มองลวินนะ
มา
ของลำวอริเออร์เนี่ยเติมโอ้โหเลย
เซนบอลดีมาก เซนบอลดี
ระดับกัปตันทีมชาติอะคุณ
ผมถึงบอกไง
มันต้องมีดีดิ
ไม่ธรรมดา แล้วลงรูปไปปุ๊บเนี่ยเชื่อไหมคุณหนึ่งแฟนบอล
แฟนคลับ มาตึมเลยใช่ไหมใช่ไหม
จากพม่า มาเพียบเลย
โอ้โห
โอ้โหผม
เพราะฉะนั้นแนะนำเลยนะฮะประธานสโมสรทำตลาดเมืองพม่าเลยครับ
ครับ ครับใช่ถูกต้อง
ส่งเสื้อไปขายเลยครับ
ถูกต้องได้แน่นอน
นะ ถูกต้องนะ
อ่าฮะ
ทำเสื้อทำเวอร์ชั่นภาษาพม่าเลย
จัดไปเลยนะครับจัดไป
นะครับ นะนะนะ
แนะแนวทางแล้ว
นะ แน่แล้วนะครับแต่เขาคงคิดทำแล้วล่ะเนาะ
อ่าฮะ
นี่ก็คือในส่วนของพูเวอร์นะ
ก็ไม่แน่ครับต่อไป
สี่คน
อ่าฮะ
ทีนี้มาอีกทีมหนึ่งซึ่งเรา
แป้นะบะ ไปทีมเลยนะครับแป้นะบะนะครับ
ไม่ <laughs> อย่าลืมนะครับว่าเรายังมีเรื่องของการให้ร่วมสนุกทายผลเกมแพร่
ครับ ระหว่างแพร่กับอุดรนะครับ
มีคนเดียวคุณสายฟ้าทายเข้ามานะ
ครับ
คนอื่นอย่าลืมด้วยล่ะ
ไม่รู้ว่าถ้ามีคุณสายฟ้าคนเดียวแล้วทายถูกก็เอาไปเลยไม่ต้องไป
เราต้อง ไปแรนดอมละ
ไม่ต้องแรนดอมแล้ว
อันนั้นคือออกไม่ดูผ่านๆไปแล้วกัน
ครับ
มาดูเข้า
ครับ
คนนี้ครับในส่วนของแพร่ยูไนเต็ดที่ได้มานะครับก็คือทางด้านของเจตจินศรีปราดซึ่ง happy birthday กันไปไม่นานนี่เองครับแบ็กซ้ายครับคนนี้ว่ากันว่าเติมสะบัดเหมือนกัน
ครับ อ่าฮะ
เล่นตำแหน่งกองหลังนะครับ
ครับ
ทีนี้ใหม่คนเลยครับนี่ครับคุณนง คุณจะได้ถ่ายน้องเขาแล้ว เกตโด
เหรอ
เฮ้ย
ใครวะเนี่ย
คุณก็ ชนะพลสิคมนทน
อ้าว
จากสวัสดแคทอยู่มา7 ปีต้องย้าย
มีอายุเยอะแล้ว
แต่ทีเด็ดเขาคือทีเด็ดลูกนิ่งนะ
ใช่ลูกตั้งเตะแต่
ฉายาเขาเนี่ยลูกนิ่ง
คือเขาเอามาสองคนคนหนึ่งนึกออกไหมเหลี่ยมซ้ายให้สับโสยิง
อ๋อ
ใช่ไหมแต่ถ้าเป็นเหลี่ยมขวาต้องให้คนนี้ยิง
ต้องเก็ตยิง
ใช่
โอเคเรียกได้ว่า
เนี่ยเขาคิดไว้อย่างนี้
โอเคเพราะฉะนั้น
ฮะ
เมฆหมอกของแพร่น่าจะผ่านไปแล้วนะเดี๋ยวซึ่งเราจะได้คุยกันเรื่องโปรแกรมแล้วกันทีนี้แพร่มาแล้วอีกคนหนึ่งครับคนนี้ก็คือทางด้านของ
ครับ
อะไรเนี่ย
ใครใครใคร
ณัฐยุทธ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอชื่ออะไรวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นัทยศอันนี้อยู่เชียงใหม่ FC เก่าไง
ไม่ใช่ที่บาสไม่ใช่
ไอ้อ้ำอ่ะอันนี้ไอ้อ้ำอัธวิทย์สุขช่วย อ๋ออันนี้มันเหลี่ยมซ้ายเอาณัฐวุฒิก่อน
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิใจเย็น
เอาณัฐวุฒิก่อน
คุณจะมาเถียงผมอีก
เอาไปดูจอซ้าย
ณัฐพลพลเยี่ยม
เออเอาละเว้ยเฮ้ยอยู่กันสองคนก็เถียงกันสองคนได้หรอวะ
คุณก็ ณัฐ <laughs> พลพลเยี่ยมจากชลบุรีเป็นกองกลาง
ครับเด็กชนครับ
ทีนี้มาอีกคนหนึ่งครับนี่แหละอรรถวิทย์สุขช่วยคุณนี่แหละมาละ
ครับจะอ้ำ
อรรถวิทย์สุขช่วย
อันนี้ก็ถือว่าจรวดทางเรียบนะเนี่ย
จากขอนแก่นยูจริงๆเป็นนักเตะ BG ปทุม
ใช่
นะครับแล้วถูกขอนแก่นยืมไปตอนนี้ก็มาเป็นมิดฟิลด์นะครับ
ครับ
แล้วคนนี้ครับโอ้โหได้มายังไงเนี่ย
ใครวะนี่
ประกิตดีพร้อม
อ๋ออันนี้ผมรู้แล้ว
มายังไงคุณโหน่ง คือ
ก็มันมีข่าวอยู่สองขั้วนะคืออาจจะมาลำพูนหรือแพร่เนี่ยมีสองทีมเงี้ย
ว่า
แต่สรุปแล้วบทสรุปออกมาพอเปิดตัวปุ๊บก็ตกลงเป็นแพร่
คือผมมองอย่างนี้ผมมองว่า
ผมว่ามาแน่
ไม่คือผมมองอย่างนี้ว่าหนึ่งคือออกจากอุดรแน่นอน
ครับ
นะครับแต่ประเด็นคือจะไปไหน
ครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเท่าที่ได้คุยกับแม่เลี้ยงไก่เนาะเพราะว่าผมก็เรียนคลาสเดียวกับแก
ครับ
ได้คุยและนั่งโต๊ะติดกันด้วยเนี่ย
ครับ
พยายามเจาะถามอยู่นะครับแกก็บอกว่าแกก็คงจะไปดึงอุดรแหละ
ครับ
นะครับแต่แกบอกว่าไม่ผมถามว่าไปต่างชาติเหรอ
ครับ
แกยืนยันว่าไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยตังหงิดว่าเอ๊ะน่าจะเป็นประกิตหรือเปล่าเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าเขาจะมาแทนแป๊ะไง
ครับ ครับ
เนาะเหมือนเป็นตัวโฮบอลกลางอะนะครับคุมน้องๆด้วยเพราะว่าตอนนี้ชัดเจนแล้วว่า
ครับ ใช่
พิชิพงษ์เฉยฉิว อำลาแข้งเป็นนักเตะแล้วก็
เลิกเล่น ครับ แขวนสตั๊กละ
มาทำหน้าที่เป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนของแพร่อย่างจริงจังแล้ว
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากกันนั้นเลยก็ต้องหาเหมือนคนที่จะมาเป็นตัว
ตัวแทน
ถูกต้อง
ครับ
นะเพราะนั้นประกิตดีพร้อมน่าจะเป็นหมากที่เหมาะที่สุด
ครับ
แล้วอีกคนหนึ่งครับที่ย้ายไปจากเชียงใหม่ยูไนเต็ด
เสรีรุ่งสว่าง
ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่เหรอครับใครวะ
อาทิตย์เว้ย
อ๋ออาทิตย์ดาวสว่างเจ้าแบ็คนะครับโอ้โห้
โอ คุณนี่โอ้ขอบคุณมากครับที่เราเล่นมุกนี้ด้วยกันนะฮะแหมชงและตกกันดีเหลือเกินนะครับอาทิตย์ดาวสว่างครับ
โอ้ โห อ๋อไม่ใช่เสรีรุ่งสว่างนะ
ไม่ใช่
ผมได้ยินสว่างสว่างผมก็คิดว่า
ย้ายไปจากเชียงใหม่ยู
อ๋อ ครับ
นี่ไปยืนคุมแผงหลังให้ใช่ไหม
ครับใช่เจ้าแบ็ค
นะ
ก็ใช้ได้นะแต่ไม่รู้ว่าแกทำไมถึงย้ายนะ
ไม่รู้แต่
ได้คุยกันไม่กี่คำ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือภาพรวมของแพร่ซึ่งใครว่าแพร่ไม่เอาในเลข2
ครับ
อาจจะต้องไปคิดใหม่นะ
ฮะ
มาขนาดนี้
คิดผิดคิดใหม่นะ
มาขนาดนี้ทั้งโกปีทั้งแม่เลี้ยงไก่ค
ไม่ธรรมดานะเสริมมาเนี่ย
งต้องเอาแน่นอนนะ
ครับ
ทีนี้มาอีกทีมครับรถม้ามรกตเพิ่งคุยกับโค้ชสวยไป
ครับ ครับ
ตกลงมา4คนคุณนง
ครับ
แล้ว4คนเนี่ยผมว่าเติมเต็มได้ดีในสิ่งที่พวกเขาขาดหายไปนะ
ใช่
ได้อานิสงส์เจริญธรรมมายืนช่วยเกมรับ
ใช่ ครับ
เนาะเพราะว่าเสียรู้สึกจะเสียมารอนให้กับทางด้านของเมืองการไป
มารอนบันเดาใช่ไหม
<laughs> ไม่ใช่
มันมีบันเดาก็เสียไม่ใช่เหรอ
นะครับ แล้วก็กฤษณะเกษมสกุลวิไลนี่จากหนองบัวพิชยะเป็น2 ตัว
ผมยังจำได้อยู่มัน
เป็น2ตัวที่มา
เพราะผมนั่งถ่ายอยู่ใช่ไหม กองหลังเซนเตอร์ที่เสียไปอ่ะแล้วลูกแฮนด์บอลบอกแฮนด์บอลแฮนด์บอลฟ้องไลน์แมนใช่
<laughs> จริงเหรอ
ไลน์แมนก็เฉย มันแจกกล้วยเลย
โอ้เหรอ
ฮะแต่ไม่มีในรายงาน
โอ้โห โอเค และอีกคนหนึ่งผมทอง
พูดโคตรชัดเลยอ่ะ
ยูกิบัมบะนะฮะ
ยูเกมบาครับอดีตเชียงใหม่
อันนี้ก็คุ้นๆกันอยู่ละ
FC นะครับ
คุ้นๆอยู่ละและอีกคนหนึ่งครับ
ใคร
ลูคัสมาซาโรจากสิงห์กระคังทอง FC ซึ่ง
เคยเจอกับลำพูนมาแล้ว
สโมสรนี้น่าเสียดายจริงๆว่าอาจจะมีการที่
แพ้แตกเหรอ
ล้มหายแต่จากเพราะว่าทีมบริหารยกชุดขึ้นไปช่วยเมืองกาญ
นะฮะ
เพราะฉะนั้นสิงห์ระฆังทอง
แล้วจะตามกันไปเปล่าทีมบริหาร
ทีมบริหารขึ้นไปจริงนะไปหลายคนเลย
นะฮะ
ถ้านั้นสิงห์ระฆังทองผมว่าตอนนี้เหมือนจะโดนลอยแพ นักเตะก็เลยนะแล้วก็เจ้าหนูคนนี้เนี่ยเท่าที่คุยกับสวยก็บอกว่า
อ๋อ
เขามองนักเตะคนนี้มาตั้งแต่เล่นฉะเชิงเทราแล้วเขาเชื่อมั่นในเรื่องของเขาเรียกว่าคอนฟิตคือความมุ่งมั่น
อือฮึ ครับ
ค่อนข้างจะมีเยอะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยคิดว่าจะเอามาช่วยทีมได้เหมือนกันเพราะฉะนั้น
อือฮึ
4 คนของลำปาง FC ก็ไม่ธรรมดาเพราะว่าเขาก็เกาะลุ้นพื้นที่ไปเล่น รอบเพลย์ออฟ
เพย์ออฟครับใช่
นะครับ นะครับอ่ะทีนี้มาถึงทีมสุดท้ายของโซนเหนือเรา
ค้างคาวไฟ
สุโขทัยก็ถือว่าเป็นรองจ่าฝูงของไทยลีก
ฮะ
2ที่
ก็เสริมหนักนั้นนะเนี่ย
เสริมหนัก
ครับ
เพราะฉะนั้นผมเชื่อมั่นว่าใครที่จะท้าชิงตำแหน่งอันดับ 2 เนี่ย
ก็ไม่ง่ายนะเพราะว่าเขายังก่ออยู่อันดับ2ด้วยเนี่ยเขาได้เปรียบตรงนี้เลย
ถูกต้อง อย่างที่คุณพูดนะว่าถ้าเขาได้เปรียบเพราะถ้าเกิดเขาไม่พลาดเอง
ครับ ครับ
แล้วดูจากการเสริมนี่ผมเชื่อว่าเขาเอาแบบ เต็มที่
เอาสุดเอาสุด
ใช่เพราะที่เข้ามาเนี่ยเมลวินใช่ไหม
นะฮะ เมลวินเดลูนะสมคิดชนานศิลป์
เรียกว่า โหเล่นไปเล่นกับนายเก่าเนาะ
ครับ
แล้วไปเจอทั้งเพื่อนเก่า2คนเนาะ
ครับ
ที่อยู่นั่นทั้งซารัตทั้งอูกุนยองเนาะ
ครับ
นะครับแล้วก็ยังไม่รวมไปถึงสมคิดชำนาญศิลป์ใช่ไหมที่คุณพูด
ครับ
จากเชียงรายยูไนเต็ดอย่างเงี้ยนะฮะ
ฮะ
มีทางด้านของพีรณัฐซื่อมากจากโพลิสเทโร แล้วว่ากันว่าได้ทางด้านของมาคอสคาซัมบี้ซึ่งเป็นกองหลังทีมชาติฟิลิปปินส์อีกด้วย
ครับใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าไม่ธรรมดาจริงๆสำหรับค้างคาวไฟ นะก็ต้องบอกว่าถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจและน่าติดตามไม่น้อยทีเดียวนะครับขอบคุณคุณ ปราการด้วยนะครับที่บอกว่าติดตามประจำข้อมูลดีมากนะครับขอบคุณครับอ่ะนี่ก็คือเรื่องราวของการซื้อขายนักเตะทั้ง T1 และ T2
ครับในโซนเหนือ
ที่เรามาขมวด ให้ทราบกัน
ครับ
นะครับก็รักษาเวลาดีนะฮะอาจจะไม่เกินมากเท่าไหร่นะ
ครับ อืม
เดี๋ยวเรากลับมาในช่วงท้ายอีกช่วงหนึ่งเป็นเรื่องของโปรแกรมละ
อืม ครับ
3 ลีกในสัปดาห์นี้ใครมีข้อมูลล่าสุดที่เดี๋ยวผมอาจจะต้องไปเช็คหน่อยว่ามีอะไรเรื่องอีกหรือเปล่า
จะมีอะไรมั่ง คู่ไหนเลื่อนมั่ง
นะครับเดี๋ยวเรากลับมาคุย
เพิ่มนะที่เลื่อนเพิ่ม
<laughs> เดี๋ยวกลับมาคุยกันนะครับเดี๋ยวสักครู่ครับ
<laughs> ครับ